ครับนะก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปวันนี้นะมาเจอกันนะเหมือนเดิมนะวันนี้นะมาเจอกัน ในวันจันทร์นะครับก็สำหรับคลิปหวยเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานหวยฮานอยที่ให้ไปนะครับก็ได้เด่นนะครับ2ตัวก็จะคือเลข1และเลข2นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ เข้าไปนะ81นะครับก็ ไม่ใช่นะเมื่อวานนะจำผิดนะเมื่อวานได้เลข7และเลข8นะครับก็ขอโทษด้วยนะบางทีอาจจะสับสนนะไม่ได้ดูตารางย้อนหลังนะก็ วันนี้นะครับมาดูกันนะว่าหวยฮานอยนะประจำวันนี้นะวันจันทร์นะแล้วก็มีหวยลาวนะ ก็ฝากติดตามนะหวยลาวนะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคลิปต่อไปนะก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะก็ ผมก็ให้แนวทางหวยนะก็คือหวยฮานอยนะลาวนะแล้วก็ไทยนะก็ ลงให้เรื่อยๆนะไม่มีกักเลขนะก็ได้ตัวไหนก็แบ่งปันทุกเลขนะก็ ชอบก็ซื้อนะไม่ชอบก็ลองดูก่อนก็ได้นะก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะเข้าจะหลุดนะต้องทำใจไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าถ้าเกิดหลุดแล้วมาว่ากันก็ไม่เอานะก็ วันนี้นะได้ตัวเด่นนะได้ตัวเด่น2ตัวนะก่อนจะไปรับชมตัวเด่นนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะสำหรับใครที่อยาก ให้โปรโมทอะไรก็ติดต่องานข้างล่างเลยนะ ID Line อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะรับทุกอย่างนะก็ มาดูกันนะว่าฮานอยนะได้เลขอะไรนะตัวเด่น2ตัวนะประจำวันนี้นะได้เลข6ครับ แล้วก็เลข7นะได้เด่น6และเด่น7นะสำหรับวันนี้นะ ฮานอยวันนี้นะเด่น6และเด่น7นะก็ตัววินนะก็จะได้นะตัววินนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะตัววินนะใครมีสูตรตัววินตัวไหนนะก็ จับเป็นก็สามารถเอาไปจับได้เลยนะครับก็เทียบกับคนอื่นที่ดูอยู่ก็ได้นะครับก็มาดูกันนะครับก็ตัวจับคู่นะจะได้62นะครับแล้วก็63 64นะครับแล้วก็65นะครับ ก็แล้วก็ หลัก7นะครับจะเหมือนกันเลยนะครับ72 73 74ครับแล้วก็75นะครับก็ ประมาณนี้นะครับชอบตัวไหนก็สามารถเลือกเล่นกันได้เลยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมที่พูดคุยกันเข้ามานะพูดคุยกันได้ทุกคนเลยนะครับก็ตอบให้ทุกเม้นต์นะครับก็พยายามตอบทุกเม้นต์นะเพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีเวลานะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหวยฮานอยวันนี้นะครับก็คลิปต่อไปนะครับก็ฝากติดตามคลิปหวยลาวนะครับก็ เพิ่งคิดมาให้เหมือนกันนะวันนี้ก็ลองนั่งไล่ๆดูให้อยู่นะครับก็ทำเพื่อทุกคนเลยนะครับก็มาดูกันนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะให้ถึง 10,000 ซับเร็วๆนะครับก็จะดีใจมากเลยนะครับก็ คลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับรับชมคลิปต่อไปนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับคลิปหวยลาวครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ